ช่วงที่แล้วนะครับเราได้ไปเห็นการดูแลรวมถึงวิธีการฝึกซ้อมของม้ากีฬา ซึ่งเป็นพระเอกของกีฬาขี่ม้ามาราธอนกันไปแล้วครับ ช่วงนี้ครับผมจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ไม่มีไม่ได้ครับ นั่นก็คือสนามแข่ง เรามาดูกันนะครับว่าสนามแข่งของกีฬาขี่ม้ามาราธอนจะมีวิธีการออกแบบอย่างไร และจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังจะติดตาม ทีมนะครับไปทำการสำรวจสนามต่างๆนะครับรวมถึงจุด checkpoint ต่างๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าสนามในคราวนี้นะครับในการแข่งขันในครั้งนี้จะยากง่ายสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อุปสรรคนี่จะมีอะไรบ้างตามไปเลยครับ
กีฬาขี่ม้ามาราธอนนะครับเป็นการขี่ไปตามภูมิประเทศครับฉะนั้นครับสนามก็จะขึ้นอยู่กับตามสภาพภูมิประเทศของแต่ละประเทศที่จัดนะครับโดยเน้นเรื่องเส้นทางของธรรมชาติเป็นหลักครับ
ขับไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางก็เริ่มขึ้นเนินลงเนินนะครับเป็นอุปสรรคอยู่พอสมควรในลำดับที่ยากขึ้นเรื่อยๆ
ก็ ก็ต้องบอกว่า เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นจุดข้างเนินต้องบอกว่าชันนะครับ
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่น่าจะสร้างความทุลักทุเลให้กับนักกีฬาเหมือนกันนะครับสูงเหมือนกันสำหรับลูกนี้
ครับอันนี้ยากครับ เดี๋ยวตรงนี้ปุ๊บเราต้องหันกลับไปมองข้างหลังครับว่า
ครับ
ว่าข้างหลังแล้วก็วิวตรงนี้คือจุดสูงสุด
อ๋อ
นะครับอ่าเพราะงั้นอ่าตรงนี้ครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวเราลองไปลงกันดู
เราลงมาดูก็ได้ครับได้ครับ
นะครับ
จุดนี้เป็นจุดสูงสุดของการแข่งขันครั้งนี้นะครับจุดสูงสุด
ครับ ก็คือจุดนี้แหละที่จะยากที่สุดแล้วประมาณนั้นป่ะครับ
ครับครับก็ในส่วนหนึ่งคือคือในจุดขึ้นเขาเนี่ยครับก็เป็นส่วนที่ยากนะครับ
ครับ ครับ
ขึ้นเนินขึ้นเนินลงเนินนะครับ
ครับ
เราวัดจากตัวเราเองก่อนว่า
อืม
เราเองเราเดินขึ้นเนินลงเนินเนี่ย
อืม
นะครับ เรายังเหนื่อยเลยครับม้าเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเส้นทางถ้าขึ้นเนินลงเนินทำยังไงถ้านักขี่คำนวณว่าจะขี่ม้าด้วยความเร็วขึ้นเนิน
ครับ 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 ครับ
ม้าก็เหนื่อย
อืมอ
พอเหนื่อยืเสร็จปุ๊บเข้าไปใช้เวลาใช้เวลาเกินระยะขึ้นมา
ม ครับ
ก็ก็เสียเวลาอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าคือการคำนวณของนักขี่นักขี่ต้องคำนวณว่า
ครับ อืม ครับ
สุขภาพม้าได้ยังไงบ้างเขาต้องต้องรู้ใจกันนะครับพูดง่ายๆ
อืม
หลักการออกแบบสนามนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงนั่นก็คือเรื่องของระยะทางของสนามที่จะต้องเป็นไปตามระยะที่ได้กำหนดไว้ตามรายการการแข่งขัน อย่างสนามแข่งในครั้งนี้ครับจะมีระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร และระยะที่ไกลที่สุดของการแข่งขันนั่นก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรครับ โดยจะแข่งเป็นรอบๆนะครับ นั่นก็คือ สอง รอบใหญ่และ หนึ่ง รอบเล็ก ซึ่งในแต่ละรอบนะครับ นักกีฬาจะต้องนำม้ามาให้กรรมการตรวจสุขภาพทุกครั้งครับ
จริงๆในการสำรวจหรือว่าการทำสนามอย่างเงี้ยครับมันมันต้องมีปัจจัยอะไรที่เราต้องคำนึงบ้างครับ
ครับ คืออย่างแรกนะครับคือเราเราต้องรู้อย่างที่บอกครับต้องรู้กติกาทำตามกติกาก่อนนะครับว่า
ครับ
พื้นผิวทางเป็นเช่นไรนะครับอ่าต้องดูพื้นผิวก่อน
อืมครับ
นะครับว่าหินหินใหญ่เล็กนะครับ
ครับ
ขึ้นเนินลงเนินอุปสรรคแค่ไหนลงน้ำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับหรือมีลาดยางหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ
ในส่วนของพื้นสนามนะครับ ก็จะมีส่วนพื้นผิวที่เป็นดินและเป็นหินบ้างครับ แต่ก็จะต้องก้อนไม่ใหญ่และไม่คมนะครับ หรือถ้าเป็นพื้นถนนลาดยางก็จะมีได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางทั้งหมดครับ เพราะพื้นลาดยางนั้นลื่นและแข็งเกินไปสำหรับม้าครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีองค์ประกอบสำคัญอื่นๆ อย่างเช่น จุด checkpoint จุด water point ที่ต้องมีทุกๆ ห้า กิโลเมตรครับ เพื่อให้ม้าและนักกีฬาได้พักดื่มน้ำ รวมถึงป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วนะครับ หัวใจสำคัญของการออกแบบสนามครับ พี่ไก่บอกว่าจะต้องคำนึงถึงสวัสดิภาพม้าเป็นหลักสำคัญครับ
ซึ่งแตกต่างจากที่ผมคิดไว้ตอนแรกคิดว่าต้องเอาความโหดเป็นหลักความมันเป็นหลักแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพม้าเป็นหลักใช่ครับใช่ครับ
ของม้าล้วนๆเลยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งผิดคาดครับพี่ไก่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ากีฬาที่ฟังดูแล้วโหดๆอย่างเงี้ยนะครับการทำเส้นทางเนี่ยจะต้องคำนึงถึงอันดับแรกเลยคือม้า
ใช่ครับ
นะครับ
หลังจากที่ course designer นะครับ หรือว่าผู้ออกแบบสนามได้ทำการออกแบบเรียบร้อยแล้ว ก็ยังเริ่มแข่งไม่ได้นะครับ จนกว่าจะได้รับการตรวจเช็คจากพี่คนนี้ครับ
ก็ตอนนี้นะครับ กรรมการที่จากต่างประเทศนะครับก็กำลังลงมาสำรวจสนามนะครับว่าเป็น ถูกกฎเกณฑ์ตามหลักสากลหรือเปล่านะครับสำหรับสนามนี้นะครับเขาก็จะดูตามจุดต่างๆอย่างเช่นจุด checkpoint จุด water point ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าได้ มาตรฐานตามระดับสากลนะครับ So how is the track so far so good?
Track so far, we've, we've seen twelve kilometers. It's been very good. We've had two water points, and what I'm looking for is that every five kilometers there's place for the horses to take a drink, to rejuvenate them.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And then what I'm looking for is the trail, and as you can see, goes off into the jungle.
Okay. Mm-hmm.
It's fair, it's natural, and it describes the tropical layout of the country.
Mm-hmm.
So far, it's been perfect.
Okay.
สนามในครั้งนี้นะครับ จะใช้สำหรับการแข่งในระดับสากล จึงต้องมีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัด จากกรรมการสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ หรือว่า เอฟ อี ไอ เพื่อทำการตรวจสอบสนาม เส้นทางต่างๆ จะต้องปลอดภัย
เนี่ยนะครับเขาก็ ลงมาตรวจดูนะครับเพราะว่าเห็น เอ่อต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้อันเนี้ยนะครับมันยื่นออกมาซึ่งเวลาที่เราขับรถหรือว่าเราเดินเนี่ยมันอาจจะดูไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่บนม้าเนี่ยความสูงก็จะเพิ่มไปอีกนะครับเขาก็เลยกังวลว่าถ้าเกิดว่าคืนนี้มันมีลมหรือว่ามีฝนตกเนี่ยไอ้เจ้ากิ่งไม้อันเนี้ยมันก็อาจจะลงต่ำลงมาอีกก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อนักแข่งได้นะครับ
ในการออกแบบสนามนะครับ นอกจากจะมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้ว ก็ยังมีอุปสรรคจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ อย่างเสาไฟแบบนี้ที่อยู่ต่ำเกินไป ถ้ากรรมการเจอจุดที่คิดว่าเป็นจุดเสี่ยง อาจเกิดอันตรายกับม้าหรือว่านักกีฬาได้ครับ กรรมการก็จะต้องรีบบอกครับ ให้ผู้ออกแบบ
Telephone,
สนามได้แก้ไขในทันที
no power.
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนเส้นทาง หรือว่าจะมีป้ายเตือนให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นเองครับ
ก็ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับม้ากีฬาทุกตัวครับก็จะถูกนะครับกรรมการนะครับหรือว่าสัตวแพทย์นะครับนำไปตรวจให้ดูข้อต่างๆนะครับว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะครับถ้าม้าตัวไหนเนี่ยสุขภาพไม่ดีพอนะครับก็อาจจะไม่ผ่านเกณฑ์นะครับนั่นหมายถึงว่าไม่สามารถเข้าแข่งขันในครั้งนี้ได้นะครับแล้วก็ข้างหลังตอนนี้นะครับทั้งนักกีฬาและม้ากีฬานะครับก็กำลังจะเตรียมตัวนำม้าเข้าไปตรวจแล้วครับ
สัตวแพทย์นะครับถือว่ามีบทบาทสำคัญในการแข่งขันมากๆครับ ซึ่งนอกจากจะทำงานประสานกับกรรมการสนามในการตัดสินแล้ว ก็ยังมีส่วนร่วมสำคัญนะครับในส่วนอื่นๆ เช่น การลงทะเบียนตรวจสุขภาพม้า สัตวแพทย์ประจำทีม สัตวแพทย์ที่ประจำอยู่หน่วยฉุกเฉิน พูดได้ว่าการแข่งขันในแต่ละครั้งนะครับ ต้องใช้สัตวแพทย์และนักศึกษาสัตวแพทย์จำนวนกว่าร้อยชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ
บทบาทของสัตวแพทย์ในกีฬาประเภทนี้อันดับแรกจะเป็นการตรวจม้าก่อนเข้าแข่งขัน
ครับ
ดูประวัติดูรูปพรรณ
อืมครับ
นะครับดูสุขภาพทั่วไปว่าเขามีความสมบูรณ์ไหมเป็นม้าแข่งไหม
ครับ ครับ
เป็นม้าที่สุขภาพดีไหมที่จะมาแข่งอายุถึงไหม
ครับ อืมครับ
ก็คือว่าจะมาดูว่าม้าเนี่ยมีความฟิตเป็นนักกีฬาหรือเปล่า
ครับ
เกณฑ์การตรวจม้านะครับ เพื่อเช็คว่าม้าแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีอาการบาดเจ็บ ก็ต้องดูกันหลายอย่างครับ เช่น การตรวจการเต้นของหัวใจครับ หรือว่า heart rate ความชุ่มชื้นของผิวหนัง กล้ามเนื้อ สีเหงือก
ผ่านไหมครับคุณหมอถือว่าผ่านไหมครับอืมผ่านอันนี้ก็ถือว่าตามเกณฑ์
ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็ดูเห็นแหวกเหงือกด้วยดูเหงือกอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ เหงือกโอเคครับ ดูสีกับดูว่ากดแล้วเลือดเข้ามาเติมเต็มไปเท่าไหร่ฮะดูวินาทีเอา
ครับ อืมอืมๆถ้าเหงือกไม่โอเคจะเป็นสีอะไรครับ
ครับดูเวลา จะเป็นสีแดงเข้มครับก็คือแปลว่าขาดน้ำเลย
อ๋อ ครับอืมครับ
รวมถึงให้ม้าวิ่งเหยาะๆเพื่อให้ดูท่าทางการวิ่งว่ามีอาการบาดเจ็บของขาทั้งสี่ข้างหรือไม่ครับ ถ้าม้าตัวไหนไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะไม่มีสิทธิ์ลงการแข่งขันในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เรามาติดตามดูสำหรับการแข่งขันว่าจะเป็นอย่างไร นักกีฬาและม้าคู่ใจจะต้องพบเจออะไรบ้างสักครู่เดียวครับ